สวัสดีครับ วันนี้ทีม Meeple Play จะมานำเสนอบอร์ดเกมชื่อ Khon นะครับ ซึ่งมาจากหัวข้อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในเรื่องของโขนนะครับ หรือการแสดงสดโขนนั่นเองนะครับ ตัวของทีมนะครับมีผมนะครับณัฐพลแล้วก็สมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ คือคุณธนกรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวของภาพในเกมแล้วก็รายละเอียดครับผม ส่วนนี้คืออุปกรณ์ในเกมนะครับ ซึ่งจะมีตัวการ์ดนักแสดงนะครับ มีการ์ดบทนะ มีนักแสดงหลักนะครับ ตัวหัวโขน ตัวชุด แล้วก็การ์ดกุญแจนะครับ แล้วก็แถบสำหรับตัววางการ์ดหัวโขนกับชุดนักแสดงนะ แล้วก็มีตัวคิ้วนะครับ อุปกรณ์ประมาณนี้ครับ อันนี้คือภาพ setup ของเกมนะครับ ก็จะมีนักแสดงหลัก 1 ตัว นักแสดงดาวรุ่ง 3 ตัวนะครับ บอร์ดอุปกรณ์ต่างเซตไว้ตามภาพแบบนี้นะครับ แต่ละตาการเล่นนะครับผมที่จะเล่นได้นะครับ เราจะมีทั้งหมด3 action นะครับ action แรกคือการจั่วการ์ด1ใบนะครับ action ที่ 2 คือการเล่นการ์ดนะครับผม ซึ่งถ้าเรามีการ์ดใบเดียวเราสามารถเล่นตัวนี้ครับเพื่อไขตู้ได้ สีทองได้ใบแรก สีเงินได้ใบ2กับ3สีทองแดงได้ใบ4กับ5นะครับ ผมใช้ใบนี้ปุ๊บผมจะหยิบอันนี้ได้ 1 อันนะครับผมหยิบสุกี้มาแล้วกันเนาะสวมใส่แบบนี้ตามภาพนะครับ แล้วก็จะได้ free action 1อันนะครับในการหยิบการ์ดฟรีตรงนี้นะครับที่หลุดออกมา ผมหยิบหัวแล้วกันครับสุขีบตัวนี้ แล้วหยิบหัวสุขีบมาประกอบร่างนะครับ เกมนี้ประกอบแล้วประกอบเลยนะครับไม่ย้ายไปย้ายมานะครับ ตัวนี้มันบอกว่าหยิบหัวโขนได้1แต้มผมจะขึ้น1คะแนน นะครับ จากนั้น action ที่ 3 ที่ทำได้คือ action ของการแสดงครับ ซึ่งอย่างน้อยๆต้องมีนักแสดงนะครับ1ตัวในนี้นะครับที่ไม่ใช่นักแสดงหลักนะ นักแสดงดาวรุ่ง1ตัวนะครับ ซึ่งผมมีครบแล้วผมสามารถแสดงได้นะครับ การแสดงก็คือการนำตัวนักแสดงไปแสดงครับ ก็คิดคะแนนตามนี้เลยครับ ตัวหัวโขนหลักได้1คะแนน ตัวชุดนะครับ ถ้าใบเดี่ยวๆได้ใบละ1นะครับ แต่ได้มาเป็นชุด complete set แบบนี้จะได้4คะแนน ดังนั้น1บวก4ได้5 แล้วตัวนี้บอกว่านักแสดงนะครับ ผมแสดงตัวลิงได้อีก1เป็น6คะแนนครับ ก็จะเดินไป6คะแนนนะครับ นำเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ใช้ไปแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาสู่กองตรงนี้นะครับ มันจะดันตรงนี้ไปเลื่อนไปนะครับฟื้บไปตรงนี้นะแล้วก็เอามาใส่แทน นะการ์ดก็จะมีการเลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเลื่อนมาครับ แล้วตกไปข้างล่างงั้น ตรงกองข้างบนจะมี5ใบเสมอนะครับ ในการหยิบนะ ส่วนนักแสดงนะครับผม ตัวนี้ก็จะกลับคืนส่วนกลางไป นะเกมประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีคิวไปวางว่าเราเป็นคนนักแสดง ถ้าตอนจบเกมจะมีการคิดคะแนนพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการใช้กุญแจอีกแบบหนึ่งก็คือใช้2ใบเพื่อหยิบการ์ดใบไหนก็ได้ ไม่สนใจเงื่อนไข แล้วก็หยิบนักแสดงตัวนี้จากเราหรือจากเพื่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือภาพรวมของเกม Khon นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่แสดงถึงการเตรียมการชุด แล้วก็นำไปสู่การแสดงโขนเพื่อเก็บภาพแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าชมนั่นเองนะครับผม